มื้อนี้วันพุธ อำเภอใกล้ใกล้เขาสิมีตลาดนัดทุกวันพุธเนาะจ้า เป็นตลาดใหญ่ แต่ว่าอำเภอบ้านพวกข้อยบ่มีตลาด เป็นอำเภอก็จริงจ้า แต่ว่าหั้นบ่มีตลาดอำเภอเลย ต้องไปตลาดอยู่อีกอำเภอหนึ่ง แล้วก็ข้ามไปจังหวัดอีกหนึ่งเลยจ้า เพราะว่าตลาดตรงนี้เป็นของอีกจังหวัดหนึ่ง แต่ว่าเป็นอำเภอติดกัน มื้อนี้ได้ยินข่าวยินคาวว่าบักทุเรียนถูกว่าซั้นว่า แม่พญาคนนี้ล่ะจ้า เพิ่นอยากกินบักทุเรียน เฮ้ย พาไปแหน่เป็นหยังตลาดว่าซั้นว่า กูอยากกินบักทุเรียน ไปเบิ่งบักทุเรียนถูกว่าซั้น เขาคือว่าโลละห้าสิบบาทว่าซั้นว่า ก็เลยว่าเอ้าไปก็ไปตั่ว เดี๋ยวสิพาไปว่าซั้น มาฮอดเพิ่นเลยว่าเอาลูกใดเพื่อนว่าซั้นว่า โอ๊ย ข้อยก็จัดให้เลยแหล้ว เอาลูกใหญ่ใหญ่เลยเพื่อน ลูกนี้ล่ะว่าซั้นว่า เอาไปชั่งแล้วเกือบเจ็ดโลจ้า เพิ่นก็จกเงินจ่ายเรียบร้อยเลย แต่ว่าอีกผู้หนึ่งล่ะจ้า ไปยืนท่าหมู่อยู่พู้นน่ะทางข้างร้านบักทุเรียน เพิ่นบ่ถูกกันกับกลิ่นบักทุเรียนว่าซั้นเพิ่นว่า พาหมู่มาซื้ออยู่จ้า แต่ว่าหั้นบ่กินบักทุเรียน บาดนี้พากันมาย่างตลาดฝนก็ตกเอาะเจาะแอะแจ๊ะจ้า ตกรินรินตกปรอยปรอยนั่นแหละ ตกบ่แท้ดอก แต่ว่าหั้นน้ำท่วมจ้า น้ำขังนำถนนหนทาง บาดนี้พากันย่างมาพ้อฮอดร้านไข่ข้าว ก็เลยว่าเฮ้ย คิดนึกขึ้นได้ เราไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้กับตำบักหุ่งกินกับไข่ข้าวเถินเว้ยว่าซั้นว่า เอ้า กินกับไข่ข้าวเราก็ต้องซื้อไปแหล้วว่าซั้นว่า ซื้อไข่ข้าวสองสามถุงจ้า สิไปกินกับตำบักหุ่ง เบิ่งแหน่เป็นหยังสภาพตอนย่างเข้าตลาด เพิ่นบอกว่าเฮ้ยอย่าซื้อหยังหลายเด้อว่าซั้นว่า บ่ต้องซื้อหลายดอกว่าซั้น บ่ค่อยมีสตังค์ว่าซั้นเพิ่นว่า แต่ว่าข้อยเห็นย่างออกจากตลาดมามือฮอดบ่พอสิถือ มาฮอดร้านบักองุ่นบัดนี้ ตกลงกันบ่ได้ว่าสิกินองุ่นแดงหรือองุ่นเขียว ผู้หนึ่งก็อยากกินองุ่นเขียว ผู้หนึ่งอยากกินองุ่นแดง ก็เลยแบ่งกันผู้ละครึ่งทางว่าซั้นว่า บาดนี้ตลาดก็หลายอย่างคักจ้า จักสิซื้ออิหยังแด่ พากันออกจากตลาดก็เลยมาแวะโลตัสเนาะ แม่พญาเพิ่นมาพ้อป้ายเหลืองบาดนี้ หอบเอาหมดทุกอย่างจ้า รถเข็นคันส่ำนี้ฮอดก็สิบ่พอ เฮ็ดอิหยังเซลส์ลดราคอกราคาเอาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ยืนเบิ่งนี่บ่แม่นหยังเดะ ยืนเบิ่งป้ายเหลือง พอจ่ายเงินแล้วบัดนี้พากันมาเปิดท้ายรถ โฮ้ย เราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิเมือไหวว่าซั้น สิมีหม้องไว้บ่ว่าซั้น เอ้า ก็ตอนซื้อบ่พากันคิดเนาะสูว่า เบิ่งแหน่เป็นหยังจ้า เอารถเก๋งออกมามื้อนี้ ฮอดก็บ่พอใส่ แล้วบัดนี้ปัญหาคือว่าตลาดวันพุธมันสิมีสองฝั่งเนาะจ้า ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เรามาฝั่งนี้แล้วสิต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง บัดนี้ปัญหาคือว่าสิไปซื้อของเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินกันอยู่ฝั่งทางพู้น มันสิพอใส่บ่น้อท้ายรถเก๋งบัดนี้น้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ ซื้อของหลายคักหลายแหน่จนเต็มท้ายรถเก๋งแล้ว พอข้ามมาตลาดฝั่งนี้ก็เว้าคือเก่าจ้า อย่าซื้อหยังหลายเด้อสูมันเต็มรถแล้วว่าซั้นว่า เออบ่ซื้อดอก ซื้ออย่างสองอย่างก็สิเมือว่าซั้น บ่กินหยังแล้วว่าซั้นเพิ่นว่า พากันเตรียมของไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็ซื้อเส้นซื้อถั่วงอกซื้อไก่นั่นล่ะจ้า กะว่ามื้อนี้สิไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวโครงไก่กินกัน เทิงเว้ากับพ่อค้าเทิงฝนตก ก็บ่พากันฟ้าวเดะ คาแต่เว้าอยู่นั่นล่ะ พู้นน่ะจ้า เต็มไม้เต็มมือบ่ซื้อบ่ซื้อทั้งขนมหวานทั้งข้าวปุ้น บาดนี้ไปหาเครื่องก๋วยเตี๋ยวก่อนจ้า ก็สิมีร้านประจำของพวกข้อยนั่นล่ะจ้า แก๊งสามใบเป่าพวกข้อย ร้านป้าเพิ่นของครบทุกสิ่งทุกอย่างร้านเลาก็ดาย เบิ่งออกตลาดมาบอกว่าบ่ซื้อหยังเต็มมือคือเก่าจ้า